มันไม่เว้นช่องอาจารย์พูดขึ้นเลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบ
อ่า เออ เท่าไหร่คะ
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ
มันก็มันก็เลยกลายเป็นแบบไอ้นี่ไง
แก้วละสามสิบใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเสียงมันทับกับเสียงอาจารย์พอน้องมันตั้งแล้วอาจารย์เริ่มพูดอ่ะ
อืม แล้วมันใช้ได้ไหมอะ
มันก็ ทับกับเสียงอาจารย์อ่ะใช้ได้ผมไม่รู้ไงมันก็เลย โอน
อ๋อ
ได้ไหม
ปวดหัว
ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปวดหัวค่ะ
ไม่ได้อะไรนะบทเลยค่ะ
อืม จ้ะ ป้าจะส่งเงินให้หลานกินขนมจ้า เลขบัญชีที่ซุ้มเก่าบ้านพี่น้ำใสยังมีใช่ไหมคะ อ่าอันนี้หนูไม่ไม่รู้ น่าจะมีของของคุณพ่อของพ่อหนูใช่ไหม ส่งโอนโอนเป็นของพ่อหนูก็ได้ค่ะ โอนของพ่อหนูก็ได้หรือว่าโอนของหนูก็ได้ค่ะ รายได้งวดที่สามมันคือผลงานของพี่ น้องหลายช่องที่ส่งพวงมาลัยมาให้ป้าด้วยความรัก และศรัทธาเจ้า อ๋อยินดีด้วยเจ้าป้าแมวผลงานป้าด้วยเจ้า งวดแรกไอติมหลายโรงเรียนที่บ้านพ่อสมชาย งวดสองคนชา ซาน เจ็ดกรกฎาคม งวดสามค่าขนมเด็กและคนชราด้วย ป้าตั้งใจ แล้วจ้าจะไม่เก็บรายได้ตรงนี้ จะส่งต่อและป้าควักส่วนตัวด้วย เพราะพวงมาลัยที่เพื่อนส่งถูกหักภาษีไป ไม่น้อย สาธุ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงรวยๆป้ามองว่ามากด้วยน้ำใจประเมินค่าค้าไม่ได้ป้าให้ป้าด้วยความรักและศรัทธาขอบคุณค่ะป้าแมว ป้าแมวขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ ส่งเอ่อป้าแมวถ้าเกิดเลขบัญชีของพ่อก็ได้ค่ะหรือว่าของหนูก็ได้ค่ะ ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ มีค่ะป้าแมว เฟซบุ๊กหนูเดี๋ยวกันนะ อืม หนูจะไอ้นี่ยังไงดี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะหนูจะต้องเข้าไปที่อันนี้ก่อนแล้วก็ อันนี้เฟซหนู ขึ้นไหม นี่ อ้าว มันขึ้นในนี้เกิน เดี๋ยวหนู พี่ๆจะได้เข้าไปกด หาหนูด้วยเดี๋ยวก่อนนะ